กล้องไอโฟนนี่มันทำร้ายฉันจริงๆ เนาะ ชัดแจ๋วแทบทุกมุม สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีตอนเช้า ตื่นแต่เช้าทำความสะอาดค่ะ บ้านที่กำลังจะเสร็จ แต่บ่ได้แล้วคักดอกจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวเนาะ แต่พอลาบ่ได้เฮ็ดดอก น้องชายก็เมือบ้าน ไปเฮ็ดอยู่บ้านแม่เฒ่าเพิ่น จะทำความสะอาดหน้าบ้าน จะล้างหน้าบ้านจ้า พี่น้อง สิซักผ้าก็จนบ่ได้ซัก โพดโพ เป็นหยัง ฝนตกรินซุมื้อเนี่ย ตอนนี้ก็ยังบ่เซาเนี่ย ตกเบิดคืน ไคแต่หนอง ไคแต่หนองข่อยบ่ขาด เพราะว่า แต่ก็ใกล้สิขาดอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมหนองน้ำที่กำลังจะขาด โอ้ย น้ำซ้ำสิหลายแบบนี้ ฉันมันคนมีประวัติ บรรยากาศฝนตกรินตกได้ตกดีบ้างเนี่ย น้ำนะ โพดโพ ช่างก็บ่ได้มาเฮ็ดเฮือนมื้อนี้ ฝนตกบ่ได้เพิ่นก็บ่มา ยามฝนเซาเพิ่นจั่งสิมา มื้อนี้เพิ่นสิมาติดกระเบื้องข้างชั้นลุ่มที่มันเป็นผัก แล้วก็สิมาเทกันเปื้อนให้ แล้วก็สิเฮ็ดกระไดแบบว่าหลังทางครัวให้ เพิ่นเฮ็ดให้กระไดหลังทางครัว เพิ่นบ่ได้คิดเงินจ้ะ เพิ่นว่าเฮ็ดให้ซื่อๆ เพิ่นว่า ก็อยากให้มันแล้วไวๆ ก็สิได้ทำความสะอาด แล้วก็สิได้เป็นตาอยู่ เพราะว่ามันหันหน้าใส่ไปทางทิศเหนือเนาะ ลมพัดโล่ง ก็สิได้นอนข้างนอก ชมวิวธรรมชาตินิดนึง เพราะว่าธรรมชาติเยอะ แต่มันตายหมดเลย มันปีนี้บ่มีความหมาย ปีหน้าเอาใหม่ สู้ใหม่จ้ะพี่น้อง เนาะ โพดว่าน้ำ ฝนตกรินแทบทุกวัน แปลกเนาะ ฝนสิมาตกดีช่วงระยะที่แบบว่าข้าวกำลังออกหมาก แล้วมันแบบข้าวถอกฮวงใหม่ แล้วมันฝนตกห้ำเกสร เฮ็ดให้ข้าวบ่สมบูรณ์ หมากมันบ่สมบูรณ์ แล้วก็เฮ็ดให้แบบว่าข้าวตายเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้น น้ำนี่มันสิไหลตลอดพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นทางน้ำ แต่ว่าส่ำนี้ก็พออยู่อยู่ เวลาน้ำมาแฮงก็อยู่อยู่ได้ เอากระสอบทรายมาลงอีกเนาะ เต็ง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 เรียงไว้นี่ คือสิบ่ทะลุดอก น้ำหลายคักพุ้น หน้าบ้านเสร็จสมบูรณ์ก็สิมีบ่อนนั่งชมวิว นอนเบิ่งถ่าไล่งัว ใกล้สิเฮ็ดฮั้วบ่ดีกะปาด ต้องเฮ็ดฮั้วธรรมดาเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่เฮ็ดให้ผ้าสแลงข่อยลงแล้ว อ้อมปลาไว้ แต่ปลาบ่ทันได้ปล่อยดอก แต่ว่ามันมี เห็นมันดิ้นตลอด แต่ว่ามีบ่าวปีศาจปันมาปล่อยอยู่ กั้นไว้บ่ให้ปลาลง เอา แต่ว่าปลาที่มันปีนขึ้นมาแม่นพวกปลาดุกปลาอิหยังนะ มันปีนขึ้นมามันก็สิมาค้างอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นสุดของฮ่องน้ำแล้ว ก็สิเป็นฮ่องน้ำขึ้นไปหน่อยหนึ่งแล้วก็สุด แต่เป็นน้ำมันพื้นที่มันต่ำแล้วน้ำมันก็สิซึมมาจากที่อื่นหั้นนะ ซึมแบบ วิวหน้าบ้านเล็กๆ แต่วิวสวย ช่างเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว ก็เลยบ่ทันได้เคลียร์ของ เพิ่นว่ามื้อนี้ ตอนแรกว่ามื้อนี้สิมาฉาบข้างๆ แล้วก็ติดกระเบื้องข้างๆ กับพื้นระดับอันที่สอง แล้วก็เทกันเปื้อน แต่ว่าฝนมันตกทุกมื้อ เพิ่นก็เลยบ่มา ฝนมันตกเนาะ แต่ซื้อหลอดไฟมาใส่หน้าบ้านนำ เบิ่งแหน่พี่น้อง สระน้ำน่ะเป็นตาเล่นเด้อ น้ำก็เริ่มใสขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นทางน้ำ น้ำไหล บ่ต้องไปปรับน้ำใสดอก แต่ถ้าจะเลี้ยงปลาให้อยู่เราต้องทำใหม่ ให้น้ำออกไหลออกทางคู มันกว้างเด้นี่ จักสิแม่นจักเมตร น่าจะความกว้างน่าจะ 30 ถึง 40 เมตร ทวงยาวไปจั่งซี้ กว้างสิน่าจะ 10 ปลาย ใหญ่ แต่ว่าถ้าอันเดหน้าบ้านเฮาแล้วก็มีบ่อนนั่งชมวิวแบบ วิวธรรมชาติ วิวแม่น้ำเนาะ วิวสวยบ่พี่น้อง ผักขะแยงมาปลูกใส่ขอบไฟบ่ ผักบุ้ง ผักขะแยงขะใหญ่ไวแท้ ต้องกั้นปลาอยู่แบบนี้ นางจะทำรั้วเหรอ เฮ็ดฮั้วก็บ่ปานใดดอก เพราะมันพื้นที่มันก็กว้าง เฮ็ดฮั้วไม้ธรรมดานะ แต่ว่าเฮ็ดแล้วฝั่งนั้นเป็นเฮ็ดกั้นนั่น แล้วก็กั้นไปทางนั้นนะ ช่างสิมาล้างเฮือนก่อน ช่างก็บ่มาเฮ็ดไว้นี่ เบิ่งในฝนมันตก ตกมานี่นะ คันนับมื้อนี่ ห้วย อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ พายุเข้าตกแทบทุกวัน แต่ไคแน่มีหน้าบ้าน แล้วก็เวลาตากผ้ายามนี้ก็พอได้ตากหน้าบ้านแน่ แต่ก่อนมันบ่มีบ่อนตาก เพราะมันฝนตกใส่ แค่นี้ก็สุขใจแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กับธรรมชาติที่แสนสวย ส่วนต้นไม้ก็ปลูกไปทีละอย่าง เฮ็ดไปทีละอย่าง ได้เงินใส่ก็เฮ็ดไปทีละอย่างเนาะ จริงๆ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะ มันเบิ่งคือน้อย แต่มันก็ใหญ่เด้พี่น้อง เฮือนนะ ก็ถือว่าพอดีสำหรับการอยู่ ใหญ่หลายก็ใหญ่โพดก็จักแนวใด เล็กๆ พอปลูกต้นไม้หลาย ต้นไม้ใหญ่ก็คือสิแบบเป็นธรรมชาติแหน่เนาะ โอ้ย บ่เว้าหลายยายหาบ่ปลา มันมีปลาเด้ มาแต่ไสอะ ปลานิลที่ว่าพิซซ่ามาปล่อยบ่ แต่ว่ามันใกล้สิฮอดช่วงฤดูปลาลงแล้วเนาะ นี่ ยังบ่ได้เคลียร์ของดอก เพราะว่ายังบ่แล้วตัวนี้ ระดับอันที่สองนี่ เพราะต้องติดตะกะโลขอบ แล้วก็ติดพื้น ติดนี่ ความกว้างก็พอดีนั่งเนาะ เอาโต๊ะไม้ชุดหนึ่งมาตั้งนี่พอนั่งเล่น ฝนสิสาดบ่ก็บ่สาด ธรรมดา วันนี้เราต้องทำความสะอาดบ้านนิดนึง รอช่างมาเฮ็ดให้แล้วบ่ได้ดอก ล้างก่อน ข้างในบ่ได้เปิดไฟนะคะ เพราะว่าแสงมันก็จะประมาณนี้ มีครัว อุปกรณ์การช่างยังเต็มอยู่เลย ผ้าม่านนั่นก็ติด แบบนี้ พี่น้องบางคนก็ถามมาว่า มันต่างระดับ เพิ่นเฮ็ดต่างระดับให้เฮาอยู่บ่ เฮ็ดจ้านี่ ว่าย้านว่าฝนสาดเข้าเฮือน ว่าเพิ่น พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าฝนสิสาดเข้าเฮือน เพิ่นเฮ็ดอยู่จ้า แต่ทีแรกว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาติดกระจก บ่ได้มาติด ฝนมันตก เพราะว่าถนนมันเดินทางลำบาก บ้านเฮาไปไสก็ลำบาก มันลำบากนำถนนมันเลอะ แล้วมันเวลามันบางบ่อนมันก็เลิกหลุมนะ รถก็คาตลอด ต้องมาลำบากดึงกันสนั่นผ่านพื้น เฮ็ดแล้วใหม่ก็ล้างเอาเนาะจ้ะพี่น้อง มันจั่งสิสะอาด พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าไอ้นี่แหม หลังคามันสิเอน แบบว่าเฮาเฮ็ดสองเสา เฮ็ดระยะความกว้างมันก็ 6 เมตรเนาะ บ่เอน เพราะว่าเพิ่นใส่เหล็กสองชั้นสามชั้น ไอ้ตัวที่เป็นตัวครึ่งไอ้จากข้างหน้านั่นเลย เพิ่นสิใส่เหล็กแบบดามเป็นชั้นแบบให้มันแข็งหั้นนะ แต่ว่าบ่แม่นเหล็กเส้นเดียว ซุมื้อนี้ของแพง เหล็กก็ขึ้นราคาหลายพี่น้อง จากปีที่แล้วเฮามาซื้อราคาหนึ่ง ปีนี้ราคาหนึ่ง ตอนทำบ้านตัวหลังใหญ่ๆ นะ แบบว่า ซื้อของเองและจ้างช่างต่างหาก แบบบานปลาย ซั่วแห่งซื้อแห่งขาดนั่นขาดนี่ พอเฮ็ดหน้าบ้านก็เลยแบบว่าเฮ็ดเอาราคาเหมาที่แบบว่าสบายใจดี แบบเฮาเข้าใจว่าต้องจ่ายเท่านี้ก็คือจบเท่านี้เลยนะ แบบอุปกรณ์ของเพิ่นเบิดจังซี่นะ ราคา 55,000 ก็คือแบบของเพิ่นเบิดอุปกรณ์นี่ ทั้งดิน ทั้งหิน ทั้งทราย ทั้งอีหยัง คือเพิ่นซื้อไปเองเบิด ทั้งเหล็ก ทั้งราคา ทั้งอีหยัง คือเป็นของเพิ่นเองเบิดนะ เฮาบ่ได้ซื้อ มันก็ดีสบายใจดี แล้วบัดเดียว ในบ้านเป็นสีขาวลาย แต่ข้างนอกเป็นสีขาวละเอียด แนมมาจะได้เด่นตาดีนะ ใครแต่อยู่มุมนี้มันดีอย่างหนึ่ง เจาะน้ำบาดาลกะได้น้ำแฮง สิหดผักสิเปิดเบิดมื้อกะบ่ลดน้ำพี่น้อง บางบ่อน บางเฮือนบ่ได้เด้ บางเฮือนแบบน้ำบ่ได้เลย อยู่นี่มันเป็นพื้นที่ต่ำบ่ ตอนนั้นเจแหละ ว่าเจแหละมาเจาะน้ำบาดาลให้กะได้ใช้น้ำอยู่ในบ้านนี่ ตกเดือน 4 เดือน 5 นี่กะบ่มีใช้แล้ว ต้องออกมาขนอยู่พี้ แต่อยู่นี่นี่ใช้สองสามเฮือนกะบ่เบิด ล้างบ้านแล้ว ไม้ถูกกับพ่อยๆ มันหัก เขาเฮ็ดแบบบ่แข็งแฮง อากาศเย็นช่วงนี้ถนนเลอะ บ่าวปีศาจมาบ้าน 3 มื้ออีกแล้ว บ้านไกลกันนะพี่น้อง ขับรถ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงพุ้น พออยู่พุ้นก็มีสวนมันคือกัน ไปปลูกมันถิ่มไว้ เฮ็ดทุกมุมที่มีที่ดินมันก็ได้ครับ แต่ปีนี้ตายถิ่มจนเบิด ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ล้างเสร็จก็สีขาวเหลื่อมมองๆ เลยค่ะ มันบ่แม่นสีขาวเด้ เป็นสีควันบุหรี่ มันกำลังทาในบ้านกับสีควันบุหรี่ มันสีแบบขาวๆ เทาๆ งามดีเนี่ย เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ๋า อันเฉลี่ยกะราคาเด้อ <coughs> คันพอลาไปซื้อเอง กระเบื้องนี่กะกล่องละเท่าใด มันใส่น้อยกะกล่องละ 180 กะ 10 ปลายกะแพงอยู่ เหล็กกะเส้นเท่าใด คำนวณเบิ่งแล้วกะ คันจ้างแบบซื้อของเองจ้างช่างกะหมื่น 20,000 15,000 20,000 เอาเหมาดีกว่า น้องจ๋า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อยู่คนเดียวชิวๆ แบบนี้ล่ะ เดี๋ยวมีโต๊ะนั่งเล่น อันนี้ก็นั่งเล่นอยู่นี่ ที่ทำเป็นผักแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเฮาก็เอากระถางดอกไม้มาตั้งตามมุมมันก็สิงามเนาะ ทำไปทีละนิดทีละหน่อย สบายดีเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเด้อจ้า แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่แนะนำเนาะ เพิ่นก็แนะนำสิ่งที่ดีๆให้เนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆจ้า สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีจ้า